เมื่อไหร่มันจะมาวะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยอ่ะ อีฮาโทรมาทำไมวะ ฮัลโหล อีเม มึงอยู่ไหน ออกมาหรือยังคะ วันนี้มีนัดเหรอวะ ตายเลย เออเออกำลังออกไป เออกำลังออกไปรอรอแป๊บหนึ่งอืม นี่มึงเพิ่งตื่นใช่ไหม บ้า กูกำลังขึ้นรถแล้ว อ่ะ เดี๋ยวกูรอที่เดิมนะ รีบมาเดี๋ยวคนเยอะ เออเออเออเจอกันที่เดิมมึง ชิบหายแล้ว ยังไงดี หายอีเม มาแล้วค่ะ มึงเพิ่งวางสายกูเมื่อกี้เองนะ จริง ไวไปปะวะ ไวเหรอ ไวมากแม่ เซรั่มคาร่านี่ซึมไวมาก กูหมายถึงมึงค่ะไม่ใช่เซรั่ม ก็กูจะบอกมึงว่าเซรั่มคาร่านี่ซึมไว ไม่เหนียวเนินอ่ะ ใช้แล้วจะรู้สึกชุ่มชื้น อิ่มน้ำสบายผิวหน้า มีวิตามินซีเข้มข้นจากผลคาคาโดพลัม ซึ่งมากกว่าวิตามินซีในส้มถึงร้อยเท่า ช่วยในเรื่องการปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ ลบเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ปังมากค่ะพอสอ มึงนี่สมเป็นเจ้าแม่สกินแคร์จริงๆเลยนะ นี่ กูก็ใช้ค่ะ อะไรดีไฮก็ว่าดีค่ะ เดี๋ยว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 คำพูดนั้นของแม่บุ๋มค่ะ นั่นแม่บุ๋ม กูแม่บิ๋ม มึงเนี่ยก็ไปทั่วเลยนะ พากูไปซื้อนางเลยดิ อยากตุนไว้เยอะๆอ่ะ โอ้ยอีเม มึงกดสั่งในแอป